สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 13 พฤษภาคม 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับ ตามระบบของเรานะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว 15 แท่งก็ประมาณหมื่นกว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อหรือเปอร์เซ็นต์การลงก็มีนิดเดียวนะครับ ผลปรากฏว่านะก็ทำลงได้อีกนิดเดียวจริงๆนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้นะฮะบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อหากลงต่อเปอร์เซ็นต์การลงก็จะมีไม่เยอะแล้วนะครับ แต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับ เพราะว่าเขายังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า over อยู่นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับกำลังก่อเป็นรูปหลุมเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงมาแล้วนะครับ แรงขายนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับนะอย่างน้อยนะครับเขาก็อยู่ใต้เส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงของเราแล้วด้วยความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนกับเส้น EMA นะครับตอนนั้นนะฮะใน time frame นี้นะครับ ตอนนี้แรงขายก็มีมากกว่าแรงซื้อหน่อยหนึ่งละนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วนะครับ 4 แท่งก็ประมาณ 3,000 กว่าจุด เมื่อวานเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้อยู่แล้ว ขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเลือกทางนะครับ ผลปรากฏว่าเขาเลือกเป็นไปตาม action market ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับ บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับ แบบเมื่อวานเนาะนะฮะเขาทำซูเปอร์ทิ้งไว้เห็นไหมฮะเราจะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ lower low ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็มีโอกาสแต่จะต้องมีการพักตัวอีกสักหนึ่งชุดก่อนแล้วมีโอกาสที่จะย่อตัวลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขามีแรงขายมากกว่าแรงซื้อในตลาดเยอะเลยนะครับทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟตอนนี้นะครับ แรงขายมันมากกว่าแรงซื้อมา4 week แล้วนะครับ จะต้องมีเอฟเฟกหรือว่าอยู่ปลายเทรนด์บ้างนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับ แต่ตอนนี้ก็กำลังยึดยึดยึดอยู่ก็คือเป็นการที่เป็น sideway ค่อยๆไหลแล้วนะครับ ไม่ไหลรุนแรงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่านะครับแข็งแรงนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงตอนนี้ลดลงแล้วก็เป็นเรื่องของ supply effective expansion นั่นเองนะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีก 1 ชุดแต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะมีไม่เยอะแล้วนะครับการย่อตัวจะต้องดูจากปัจจัยหรือที่เรียกว่า Action Market นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้นะฮะเดินทางมาแล้วนะครับก็ 16 แท่งก็ประมาณ 2,000 กว่าจุดเมื่อวานนะครับเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้ก็บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วรอ Action Market เพื่อจะเลือกทางนะครับผลปรากฏว่าเป็น Action Market ที่ย่อตัวลงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับทำให้นะฮะ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟอยู่บริเวณนี้เกิดที่เรียกว่า Supply Zone นั่นเองนะครับว่าตรงนี้ก็คือเป็นกลุ่มของที่เป็น Supply Zone นะครับอยู่สักประมาณ 2,000 จุดแต่ตอนนี้ก็เป็นการฟอร์มตัวแล้วนะครับเป็นการฟอร์มตัวแล้วและมีโอกาสที่จะขึ้นไปจบรอบก่อนแล้วค่อยมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับ ส่วน ในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวก่อนนะครับแต่เปอร์เซ็นต์การพักตัวจะมีไม่เยอะแล้วนะครับเปอร์เซ็นต์การขยับขึ้นก็จะน้อยนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะแต่ตอนนี้การลงนั้นก็จะเริ่มพักแล้วนะครับกำลังจะเข้าสู่ในโหมดของที่เรียกว่าเบรกของโมเมนตัมฝั่งขาลงหรือว่า จุดพักตัวของฝั่งขาลงนั่นเองนะฮะส่วนตลาดเห็นได้ชัดนะครับว่าตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงนะครับแรงขายนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะลดลงมาอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวก็เป็นเรื่องของ supply effective expansion อันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับเช้านี้ก็คือมีการปิด position ของฝั่ง sell นั่นเองนะครับส่วนแรงซื้อนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบเกือบแข็งแรงนะเกือบเกือบก่อตัวนะเกือบเกือบอ่อนแรงก็ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงอยู่นะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวเพื่อจบรอบสัญญาณก่อนรอ Action Market ที่จะเกิดขึ้นนะครับทำให้กราฟเคลื่อนที่แตกนะครับวันนี้นะครับปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับนะส่วนที่เป็นข่าวที่ค่อนข้างจะตัวเลขการคาดการณ์ที่ค่อนข้างจะชัดเจนก็เป็นเรื่องของบอนด์นะครับนะฮะ bond yield นะครับก็เรื่องของพันธบัตรนะครับที่เป็นดอกเบี้ยเราจะเห็นได้ว่าดอกเบี้ยกำลังเหมือนจะมีโอกาสนะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นะครับมีโอกาสแข็งค่าขึ้นได้อีกสักในระดับหนึ่งแต่นะครับแต่เผอิญข่าว action นี้นะครับเป็น action ที่ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับส่วนปัจจัยอื่นๆนะครับยังคงกดดันทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นอ่อนค่าลงเรื่อยๆแต่ เมื่อค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงแต่ทำไมปัจจัยที่เป็นทองคำนั้นทำไมลงต่อก็คือเรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่3นะครับที่เป็นปัจจัยที่เป็น panic นะครับที่เป็นเรื่องของจิตวิทยาการเทรดเราจะเห็นได้ว่านะครับตลาดหุ้นนะครับตลาดคริปโตตลาดต่างๆนะครับทำร่วงกันเป็นระนาวดังนั้นเอฟเฟกที่เกิดขึ้นกับทองคำก็คือเป็นเรื่องของนะครับ panic ก็คือการตกใจของนักลงทุนนั่นเองทำไมทุกตลาดลงแต่ทำไมราคาทองคำถ้าเราถือทองคำอยู่เราก็เริ่มมีการเรื่องของการ กระจายความเสี่ยงหรือว่าเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนก็คือเคลียร์ทุกออเดอร์หรือว่าทุกการลงทุนในตลาดออกก่อนนะครับเอามาเก็บไว้ในพอร์ตก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่ในอนาคตว่าจะมีการเปิด ว่าจะมีปัจจัย action อะไรเกิดขึ้นนะครับดังนั้นนะครับอันเนี้ยนะครับที่มันเรื่อยๆที่ไหลเรื่อยๆน่าจะเป็นเรื่องของ panic นะครับเป็น panic กับเรื่องของจิตวิทยาการเทรดนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอ เดาทางกันได้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเราจะมีการจัดสัมมนากันในโซนของภาคเหนือนะครับเดี๋ยวขอแจ้งอีกทีว่าจังหวัดไหนนะครับสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ